สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง LINE ID ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียดของ LINE ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคม 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นั่นเองผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองในคลิปนี้นะครับผู้ที่จะดูแบบ ลัคนาราศีหรือว่าจะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะดูในคลิปเดียวกันนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ใหม่มากๆเลยยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับผมมาดูดวงของท่านในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคมกันบ้าง ไพ่ทั้งหมดนะครับ78 ใบไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่78 ใบผมเลือกมาทั้งหมด10 ใบนะครับนี่คือดวงของชาวราศีตุลนะครับถ้าพูดถึงเรื่องงานเอาเรื่องงานเกี่ยวกับท่านที่ทำงานในส่วนของแวดวงราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจกันบ้างโดยเฉพาะยิ่งงานในส่วนของกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการปกครองนี่นะครับเช่นกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนี่นะครับงานในด้านของการปกครองนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับในช่วงนี้นี่ก็คือเดือน 7 แล้วนี่นะฮะเขาก็คงจะเริ่มมีการเก็บข้อมูลเพื่อที่จะดูว่าในช่วงของสิ้นปีงบประมาณนี้นี่ ดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเดินก้าวหน้าในหน้าที่การงานไหมมีโอกาสที่จะปรับในส่วนของฐานเงินเดือนไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นไหมถ้าดูตามนี้นะครับชาวราศีตุลไม่ว่าท่านที่จะทำงานในกระทรวงมหาดไทยหรือว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็อย่างเช่นศาลอัยการอะไรอย่างนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยก็อย่างเช่นปลัดอำเภอปลัดจังหวัดนะครับปลัดอบต.
หรือว่าจะเป็นในส่วนของนายอำเภอผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานปกครองเนี่ยผมถือว่าดีมากๆสำหรับชาวราศีตุลนะครับในปีนี้ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นได้รับการสนับสนุนนะครับผมจากทางด้านของหัวหน้างานดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับชาวราศีตุลถ้าเป็นในส่วนของผู้ที่ทำงานในภาคเอกชนในภาคของธุรกิจกันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าดูตามไพ่ตรงนี้ในส่วนของภาคธุรกิจนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าจะนิ่งมานานแล้วนะครับผมนี่6เดือน7เดือนเห็นจะได้นะครับมันนิ่งมาโดยตลอดนะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งที่ท่านทำนะครับผมและบางทีอาจจะโยกย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะครับบางบริษัทนี่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียวท่านอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะครับบางท่านนี่ย้ายไปแล้วนี่กลับดีสู้ที่เดิมไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะฮะจึงก่อให้เกิดปัญหานะครับบางท่านนี่บอกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนี่จะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวดีไหมแล้วเราจะทำอะไรล่ะจริงๆแล้วชาวราศีตุลนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากๆเลยทีเดียวแม้ว่าบางท่านนั้นอาจจะเรียนมาทางด้านหนึ่งไม่ได้ทำงานในสายงานที่ตัวเองได้เรียนมาแต่ว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบทำงานอดิเรกชอบทำนู่นทำนี่บางทีบางท่านนี่อาจจะเอางานอดิเรกตรงนี้แหละนะครับมาทำแล้วก็เริ่มเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จบางท่านนี่ทำควบคู่กันไปนะครับงานประจำก็คือทำแล้วก็งานอดิเรกเอามาทำก็มีการวางขายในสื่อออนไลน์เล็กๆน้อยๆเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแล้วผ่านไปแล้วนั่นมันจะดีขึ้นนะฮะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับว่ารายได้นั้นจะเทียบเท่ากับรายได้ของอาชีพหลักและบางทีนะครับจะมากกว่าอาชีพหลักด้วยซ้ำไปจนกลายเป็นว่างานอดิเรกนั้นสร้างรายได้ที่มั่นคงสร้างรายได้หลักให้กับตัวของท่านและก็ครอบครัวเลยทีเดียวนะครับลองดูกันแล้วกันนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ให้ท่านทุ่มเทความรู้ความสามารถของท่านนะครับแล้วก็ในเรื่องราวของต้นทุนต่างๆนี่นะฮะหมายความว่าการลงทุนต่างๆนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ในช่วงปลายปีนั้นน่ะทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมันจะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะฮะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมหมายความว่าเดือนกรกฎาคมนี้ดวงของชาวราศีตุลก็ดีกว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพอไปถึงเดือนสิงหาก็จะดีขึ้นกันยาก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยทีเดียวนะครับดังนั้นท่านก็วางแผนในเรื่องราวของงานของท่านต่อไปกันแล้วกันส่วนบางท่านนะครับผมอาจจะดูนิ่งๆนะฮะทุกอย่างนิ่งๆบางท่านนี่ตกงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนี่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ลองหาสิ่งที่ท่านชอบนะครับแล้วก็ลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะฮะอาชีพที่ท่านจะทำต่อไปนี้นี่นะครับจะเป็นอาชีพที่มั่นคงสร้างหลักปักฐานให้กับตัวท่านได้อย่างแน่นอนขอให้ท่านมีความตั้งมั่นตั้งใจนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินหลักคราวนี้ถ้าพูดถึงการเงินผมว่าไพ่ใบแรก9เหรียญนี่เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับเป็นไพ่ที่ให้โชคนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไพ่ใบนี้นี่หมายความว่าชาวราศีตุลนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามานะครับผมได้บ้านได้รถเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บ้านมูลค่า4ล้าน5ล้านขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับมีทรัพย์ก้อนใหญ่ทรัพย์ก้อนโตจริงๆส่วนไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะจ่ายเงินเสียเงินนะครับผมหรือมีโอกาสที่จะทำบุญทำทานให้กับผู้ยากไร้ให้กับผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับทำไปเถอะนะฮะบุญกุศลเหล่านี้จะส่งเสริมให้ดวงของท่านนั้นดีขึ้นและในที่สุดในอนาคตชาวราศีตุลนั้นจะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งทางด้านของการเงินอย่างแน่นอนอย่างไพ่ใบนี้นี่นะครับ ถ้าเป็นความรักล่ะคราวนี้ความรักไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีตุลถ้าหากว่าผู้ที่ยังโสดอยู่นี่มันเหมือนกับว่าท่านไม่มีโชคเรื่องของความรักเลยนะครับในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครเข้ามาในชีวิตท่านเลยนะครับเป็นผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายเข้ามาจีบเลยเป็นผู้ชายมองหาแล้วนี่ก็ไม่มีใครสนใจเราเลยนะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าอ้างว้างอยู่ในตอนนี้นะฮะถ้าว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนี่นะครับผมปล่อยมันไปก่อนนะครับทำหน้าที่ของเราก็คือทำมาหากินก่อนนะครับเรื่องความรักเอาไว้ทีหลังแล้วท่านจะมีโอกาสดีในอนาคตอย่างแน่นอนชาวราศีตุลครับถ้าท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับสร้างครอบครัวมามีพ่อแม่ลูกมีไพ่ใบนี้นะครับ The Lover นั้นมีโอกาสที่ท่านจะเกิดรักสามเศร้ามีคนจะเข้ามาในชีวิตท่านนะครับผมอาจจะทำให้คนที่มีคู่นี้นะฮะไขว้เขวได้นะครับให้ท่านระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าท่านมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วผมอยากจะให้ท่านนั้นหยุดคิดเรื่องนี้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเจอปัญหานะฮะอาจจะเจอปัญหาจะต้องเลิกรากันได้นะครับผมมีโอกาสที่จะเลิกรากันสูงถ้าหากว่าท่านไม่หยุดนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านหยุดนี่นะฮะครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขต่อไปและชาวราศีตุลบางส่วนนี่นะครับผมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่บางทีครอบครัวมันไปไม่ไหวจริงๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นโสดเป็นม่ายแล้วนี่นะครับจะสร้างตัวเองจนมีฐานะครอบครัวเป็นเศรษฐีนีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนบางท่านที่มีความรักที่สมหวังนี่นะครับหมายความว่ายังไงชาวราศีตุลผู้ที่มีความรักที่สมหวังนะครับแต่งงานกันแล้วนี่ส่วนมากแล้วจะได้ภรรยาหรือว่าแฟนที่เป็นฝ่ายหญิงนี้ร่ำรวยนะครับมีฐานะที่ดีกว่านะฮะได้เมียรวยนั่นเองนะครับพูดตรงๆหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะหมายความว่าทรัพย์สินต่างๆนั้นนะครับที่ได้มาในครอบครัวจะใส่ชื่อเป็นชื่อของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่คือดวงความรักของชาวราศีตุลนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ชาวราศีตุลพึงระวังแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับท่านอาจจะโดนหักหลังได้นะฮะคนที่เราไว้วางใจมานานคนที่อยู่ใกล้ชิดเราบางทีอาจจะหักหลังเราได้นะครับหรือไม่บางทีนะครับอาจจะมีคนนำพาเรื่องราวต่างๆมาให้กับตัวเรานะครับเดือดร้อนนั่นเองให้ท่านอยู่นิ่งๆเงียบๆดีที่สุดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวนะฮะท่านที่ไม่ค่อยสบายมานานแล้วนี่นะครับหรือว่าผู้ที่จะต้องไปหาหมอตามหมอนัดอยู่ตลอดหรือว่าจะต้องทานยาตามที่หมอสั่งอยู่ตลอดนี่นะครับขอให้ไปตามที่หมอนัดและก็ขอให้ทานยาให้ตรงตามเวลาที่หมอบอกด้วยนะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็ท่านอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพครั้งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับดูแลตัวเองให้ดีๆแต่โดยภาพรวมแล้วนี่นะครับผมว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะกำลังดีขึ้นผู้ที่ไม่สบายอาจจะอยู่ในภาวะที่กำลังพักฟื้นแล้วสุขภาพร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นนะครับดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับผมมีโอกาสออกกำลังกายด้วยเนี่ยมีโอกาสเรื่องของการทานอาหารนี่นะครับผมทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลครับถ้าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีเรื่องเข้ามานะครับผมให้เราตัดสินใจเรากำลังพะวงอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีเพราะไปถามคนนั้นคนนั้นก็บอกแบบนี้ไปถามอีกคนหนึ่งคนหนึ่งก็บอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะครับมันไม่ตรงกันเลยแล้วในขณะเดียวกันถ้าหากว่าท่านเกิดความคิดขึ้นมาปิ้งขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างที่สองคนเขาบอกนะครับเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะให้เราเชื่อใจตัวเองนะครับให้เราเชื่อความคิดตัวเองนะฮะเพราะว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับท่านจะมี sixth sense เกิดขึ้นนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีท่านจะหาทางออกในเรื่องที่ท่านกำลังคับขันอยู่ในตอนนี้ได้ด้วยเซนส์ของตัวเองนั่นเองนะครับให้เชื่อตัวเองได้เลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดชาวราศีตุลครับผมตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะครับเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่บางทีท่านเก็บเอามาคิดจนแบบปวดหัวไปหมดนะครับเวลานอนนี่ก็นอนไม่ค่อยหลับอันนี้มันจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของเราถ้าเป็นไปได้อะไรที่ควรจะปล่อยวางบ้างก็ปล่อยวางมันไปนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่จะ perfect 100% นะครับเหรียญมันมี2ด้านเสมอนะฮะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราควรที่จะปล่อยวางมันบ้างนะครับแล้วก็คิดว่าอะไรที่เราจะได้มาหรือว่าอะไรที่เราจะเสียไปมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์เราอยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่คือดวงของชาวราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ